สรรมาให้บรรยากาศเข้าคล้ายคลึงกันนะคะเข้ากัน
แต่ที่สำคัญนะคะท่านผู้มีเกียรติคะข้างหน้าเรานะคะเรามีหนังสือเป็นหนังสือที่ระลึกเกี่ยวกับคุณจันทนาโอบายวาทพร้อมซีดีจำหน่ายซึ่งหนังสือและซีดีนี้เราและทีมงานช่วยกันทำจนกระทั่งสำเร็จอย่างดีค่ะมีจำหน่ายอยู่ที่ข้างหน้างานนะคะในชุดละ200 บาทเท่านั้นมีบางคนนะคุณหมอยุ้ยเขาซื้อ5ชุดเลยทำบุญค่ะ
ค่ะ เพราะว่าก็ใกล้ปีใหม่ด้วยนะคะท่านสามารถจะใช้เป็นของขวัญปีใหม่ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็รายได้จากการจำหน่ายหนังสือและซีดีวันนี้นะคะ หักค่าใช้จ่ายแล้วเราขอมอบให้กับ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะซึ่งวันนี้ก็ได้มีทหารผ่านศึกวีรบุรุษกล้าหาญของพวกเรานะคะได้มาเข้าชมการแสดงในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ท่านนั่งตรงไหนนะแล้วมารถเข็นกันหรือเปล่าอยากรู้จักตัวมั่งอุ้ยยกมือสูงๆเลยค่ะ ค่ะโอ้โห ตรงนั้นเองเหรอคะอู้โอ้โหขอต้อนรับนะคะยินดีจังเลยเป็นยังไงฮะ หายเจ็บหายป่วยกันเลยนะก็มาได้นะ มาที่นี่กันได้นะคุณหมอก็ดีนะคะ
ค่ะ ท่านเป็นวีรบุรุษในใจเราเสมอนะคะ
ค่ะที่ท่านได้เสียสละ
ไม่ว่าจะอยู่ในราชการหรือไม่นะคะก็จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราประชาชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
ค่ะแล้วก็ค่ะตบมือให้ค่ะและได้มาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันเพื่อซื้อหนังสือและซีดีไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพื่อจะมอบให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแห่งเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเชิญเลยนะคะแล้วก็เป็นหนังสือและซีดีที่มีคุณค่านะหมอยุ้ย
หายากมากเพราะว่าพี่จันทนาโอบายวาทเนี่ยท่านได้ละจากวงการเพลงสุนทราภรณ์ของเราไปนานนะคะเพราะฉะนั้นเพลงของท่านเนี่ยก็มักจะไม่เป็นที่รู้จักทั้งที่คุณภาพของเพลงเนี่ยเพราะมากทั้งคีตศิลป์และวรรณศิลป์ดังที่ท่านจะได้ชมในวันนี้นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราขอประกาศ5เพลงเลยนะคะ4เพลงเอง4เพลงรวดวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาคุณหมอ
เพลงแรกในช่วงนี้ก็คือเพลงสงครามเพศนะคะเป็นตัวจริงเสียงจริงในแผ่นดั้งเดิมเลยนะคะคือพี่จันทนาโอบายวาทของเราแล้วก็พี่สุปานีผู้ประสมบุญซึ่งเป็นนักร้องอยู่ในยุคแรกของสุนทราภรณ์ค่ะพวกแฟนเพลงสุนทราภรณ์รุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยรู้จักทั้งที่ว่าท่านมีความสามารถพิเศษมากมีเสียงที่ไม่เหมือนใครนะคะ สมัยนั้นเนี่ยเป็นที่ฮิตฮือฮามากของหนุ่มๆสมัยนั้นเพราะท่านจะโดยเฉพาะพี่สุปานีเนี่ยจะเป็นนักร้องที่เหมือนกับคงความเปรี้ยวในยุคนั้นมากนะคะ
เสียงเปรี้ยวนะคะเสียงเปรี้ยวตลอดกาลถึงวันนี้อายุท่านรู้สึกจะ90แล้วล่ะค่ะ
ค่ะท่านจะได้ชมความสามารถที่ยังไม่เปลี่ยนเลยนะคะทั้งที่อายุเนี่ยล่วงมามากแล้วนะคะพี่เปาเพลงที่สองค่ะพี่เปา
ค่ะ เพลงที่สองผู้หญิงน่ะเลอเขาว่าใครอ่ะ
<laughs> ท่านจะได้ฟังนะคะ
ผู้หญิงละเด้ อค่ะ
พี่อโศกสุขสิริพรฤทธิ์และคุณธนกรกีรันสิริเป็นผู้ขับร้องค่ะ
แล้วก็เพลงที่3เป็นเพลงสนุกสนุกค่ะเป็นเพลงสนุกสนุกแล้วก็แบบว่าขอให้พวกเราเนี่ยนะคะทั้งหลายแหละกลมเกลียวกันเอาไว้มารักกันเถอะค่ะในเพลงมารักกันเถอะนะคะผู้ที่ขับร้องคือ
มีทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะคะเป็นไงคะหมู่สี่เดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเพลงหมู่สี่นอกจากสุนทราภรณ์นะคะเพลงของสุนทราภรณ์หรือกรมประชาสัมพันธ์ในยุคนั้นที่มีความสามารถมากในการผลิตเพลงในแนวต่างๆในรูปแบบต่างๆนะคะท่านแรกคือพี่แก้มทิพย์พงพานิชแล้วก็คุณชัชวลัย ค่ะแล้วก็ เชิญพี่เป้าประกาศบ้างดีไหมคะ
หมอยุ้ยเถอะพี่เป้าพูดเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ พลอากาศตรีกิติเวชรักชัยบุญนะคะแล้วก็นาวาโทการตันติเวชกุลแล้วก็ คุณสงกรค่ะ
ค่ะตอนนี้อีกเพลงหนึ่งในรอบนี้นะคะมันเป็นเพลงที่4ในรอบนี้เพลงอะไรนะคุณหมอยุ้ยไอ้ที่แบบ
โอ้โหเป็นเพลงที่ประทับใจกันทั่วหน้าจนถึงทุกวันนี้นะคะมีผลิตหลายเวอร์ชั่นนั่นคือเพลงภาษารักค่ะ
คือกำลังจะถามคุณหมอเลยบอกมันเป็นยังไงนะเพลงนี้คือมองในตาก็สามารถรู้แล้วว่าเป็นโรคอะไร <laughs> มองดูตาแล้วดูไม่ใช่เป็นโรครัก
ไม่ใช่เป็นโรค ไม่ใช่เป็นโรคนะเป็นโรครักค่ะแล้วก็สื่อกันได้นะคะสื่อกันได้ด้วยสายตานี่เองสำคัญมากค่ะ
เป็นโรครักไงโรครักค่ะเพีย งแต่มองสายตา ค่ะ นะคะในเพลงภาษารักนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่ขับร้องคือ
คุณพันนิพาสุวรรณสุทธิค่ะท่านเป็นนักร้องกิตติมศักดิ์ที่มีความสามารถมากเป็นลูกศิษย์สุนทราภรณ์อยู่ในปัจจุบันแล้วก็เป็นผู้อุปถัมภ์ด้วยนะคะผู้อุปถัมภ์ทั้งทางด้านสุนทราภรณ์แล้วก็ทางด้านผู้อนุรักษ์เพลงเก่าอย่างพวกเราเนี่ยค่ะขอเชิญท่านชมนะคะ
เชิญรับฟังค่ะ